วันนี้สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาจะพาเพื่อนๆมาปิ้งย่างทำอะไรกันกินนั้น ก็ไปดูกันนะคะว่า วันนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆเหงานะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ เป็นสิ้นปีและต้อนรับปีใหม่กันใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนกันมาบ้างเอ่ย มาแชร์กันใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ แล้ววันนี้หนิงก็ ไม่เหงานะคะ ยังมี คนช่วยกินกันอยู่นะคะ ก็คือทำบาร์บีคิว เดี๋ยวเราจะมาย่างบาร์บีคิวกันนะคะ ในจานนี้ แล้วก็ มีชาบูด้วย ใครอยากชอบกินต้มก็ต้ม ใครที่ชอบกินย่างก็ย่างกันไปนะคะ ก็มีของหลากหลายซื้อมาอย่างนิดอย่างละหน่อย ใครชอบอะไรก็ทานกัน ใครไม่ชอบเนื้อก็มีผักนะคะ จานโตๆเลยนะคะ ก็มีหลากหลาย มีแครอท เห็ดเข็มทอง ผักกาด ขึ้นช่าย นู่นนี่นั่นนะคะ เต็มถาดเลยนะคะ ใครชอบกินผักก็มาโซนนี้ นี่ สำหรับใครที่ ไม่ใช่สายผัก ก็กดข้ามไปที่สายเนื้อกันเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าผักเยอะมาก จะกินยังไงให้มันหมด แต่ รอดูตอนท้ายจะเหลือหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ <laughs> สายกินผักก็มีอยู่นะคะ อันนี้ก็ทำจิ้มแจ่ว สำหรับใครที่ชอบ ย่างเนื้อ แล้วก็ จิ้มกับจิ้มแจ่วก็มีนะคะ มีทุกอย่างมีทุกแนวนะคะ ใครใครอยากกินอะไรก็จัดไป ช่วยกันทำช่วยกันกินตามประสาค่ะ มีแม้กระทั่งข้าวโพดเผานะคะ กุ้งเผามี หมูมี ไก่มีจ้ะ ในช่วงเวลาที่เรา อยู่ที่บ้านนะคะ ใช้เวลากับคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถทำปาร์ตี้เล็กๆนะคะ กินนิดๆหน่อยๆด้วยกันก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เอามาแชร์กันสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีบรรยากาศแบบนี้ก็เตรียมเลยนะคะ เย็นนี้ คืนนี้หรือวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เตรียมเนื้อเตรียมอะไรมาย่างเตาถ่านแบบนี้ คือมันจะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับปีใหม่นี้ใครอยากจะฉลองสวัสดีปีใหม่ก็จัดกันได้นะคะ หาเรื่องกินอยู่เรื่อยไป <laughs> และสำหรับท้ายวันนี้นะคะ คลิปวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นมีความสุขทุกๆคนเลย แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า แล้วติดกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ว่าคลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ให้กันฟังนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้มากๆ และไปต่อข้างหน้านะคะ มีอุปสรรคอะไรก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย